สำหรับความฮอตที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ของน้องไบรท์วชิรวิชญ์ค่ะทุกคนค่ะ หลังก่อนหน้านี้นะมีโอกาสได้ถ่ายแบบไปกับนิตยสารดังหลาย ๆ เล่มใช่ไหมซึ่งแต่ละเล่มก็ต้องบอกว่าดึงศักยภาพความเป็นโมเดล ความเป็นท็อปความเป็นตัว dad ตัวพ่อออกมาได้อย่างดีงามมากจริง ๆนะคะ แล้วก็ครั้งล่าสุดนี้ทุกคนค่ะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ร้อนแรงแบบสุดขั้ว แม่โอโน่จริง ๆ นะ ชนิดที่เรียกได้ว่าเอาอะไรมาฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วจริง ๆ ค่ะทุกคนค่ะ กับการร่วมถ่ายแบบนะคะ ชุดชั้นในคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Calvin Klein ค่ะ ในชื่อ Future Ship นี่ โอ้โห แม่ยังไง
โอ้เรียกว่า เซ็กซี่ตัวพ่อจริงๆนะเออ
เซ็กซี่ตัวพ่อจริง ๆ นะคะ เมื่อวานนี้มีการปล่อย teaser ออกมาที่เรียกว่าเป็นคลิปใช่ไหมแม่ก็แบบเห็นบ้างเล็กๆ
ครับ
น้อยๆนะคะ จากนั้นก็ได้มีการเปิดให้เห็นว่าเป็นหน้าของน้องไบรท์เลย แต่ว่าแฟนๆ ก็ต้องจำหุ่นน้องได้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะก็สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ก็เรียกว่าโอ้โห เห็นสัดส่วนกันแบบสุดยอดเลยใช่ป่ะแม่นี่ก็คือใช่ไหม
เออ
ครั้งที่แล้วคือเปิดแค่อก ครั้งนี้เปิดทั้งตัวแล้วครั้งหน้าจะขนาด้ไหน
โอ ต้องติดตาม
ต้องติดตามนะคะ เพราะว่าเขามากับความพิเศษค่ะ กับขอบกางเกงชั้นในที่มีโลโก้สีสันสดใส และขอบเอว two-tone มาพร้อมดีไซน์ที่คลาสสิก และเนื้อผ้าใส่สบายอันเป็นเอกลักษณ์ นี่หนุ่มๆคนไหน อยากเท่แบบนี้แม่ต้องมีสักตัวแล้วนะ
โอ้
โหอะไรแม่ไม่ใส่เหรอ
ไม่ไม่ <laughs> ไม่ใส่ไงบอกว่าเรามาใส่แล้วเราต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราต้องเท่นะแบบนี้เลยนะ
แม่ใส่ชุดนี้มาจัดรายการไหม
อ๋อได้นะ
ได้นะพูดแล้วนะ <laughs> นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห ดีงามมากจริง ๆ นะทุกคนนี่คือวินัยของคนที่เรียกว่าดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง
ครับ
แล้วก็แหมความเป็นโมเดลนี่ชัดเจนมากๆ และแฟนๆคือน่ารักมากมีการแบบเทียบเอาภาพสมัยเด็กๆของน้องอะ <laughs> เอามาลงก็บอกว่าเขาเป็นโมเดลตั้งแต่2 ขวบแล้ว
อ๋อ
นี่เลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าศิลปินแต่ละคนที่มาถ่ายแบบไปกับทางแบรนด์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็แถวหน้าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ คุณมาร์คต้วน GOT7คุณจองกุ๊ก BTS แล้วก็ล่าสุดก็เป็นน้องไบรท์นี่แหละจ้ะที่ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของจริง แต่ไงต้องบอกว่าโชคดีนะ เป็นเดชะบุญของพวกเราที่ทางแบรนด์เนี่ยปล่อยออกมาเป็นแบบว่าเป็นภาพขาวดำ <laughs> ยังมีความรู้สึกว่าโอเคควบคุมตัวเองได้แต่ถ้าเขาปล่อยออกมาเป็นสีสันสดใสเมื่อไหร่แม่เอ
ครับ เอ้อนะ
ย เห็น lighting เห็นทุกอย่างเห็นเงาทุกสัดส่วนคราวนี้โอ้โห ใจจะวายจริงๆ หลายคนก็บอกว่าแหมพี่ไบรท์นี่คือเตรียมที่จะเผาโพแม่ทิ้งหรือเปล่า <laughs> นะคะทุกคนก็เรียกว่าโหระเบิดความร้อนแรงจนอกอีแป้นจะแตกนี
เออ่
นะคะ แล้วก็ความแรงของน้องไบรท์ค่ะทำเอาแฮชแท็กนะคะ Calvin Klein X Bright เนี่ยบนเทรนด์ Twitter หรือว่า X ณ now นะคะ ก็ขึ้นเทรนด์อันดับ 2 ทันที นี่เลยบอกว่าใครไหวไปก่อนเลยทั้งนี้คือวูบมากจริงๆทุกคนแล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกคนค่ะบน Official Website ของ Calvin Klein นะคะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลีฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์ ไต้หวัน ก็จะมีรูปของน้องไบรท์ปรากฏตัวหลายๆคนก็บอกว่าอุ๊ยตอนนี้ไบรท์อ่ะกินไปทั้งเอเชียแล้วนะ <laughs> นะคะ
อืมนะ
โอ้โห กินเรียบกินรวบจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้มีแฟนๆคือน่ารักมากเช่นเดียวกันค่ะ ได้มีการไปดูตามช็อปต่างๆนะของประเทศไทยว่าเอ๊ะมีน้องไบรท์อยู่ที่ไหนแล้วบ้างนะคะ ที่เราเห็นกันเนาะก็จะมีที่สยามพารากอนค่ะ แล้วก็เมกะบางนานั่นเอง ก็จะเป็นรูปน้องนี่เลยจ้ะยืนเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลย มีท่านี้ด้วยมีท่านี้แม่สักหน่อยแล้ว
อ้าวต้องนอนมันต้องนอนท่าแบบไว้นะ
ต้องนอนนี่โต๊ะหนูนี้หนูให้แม่เลย
เอ อได้เดี๋ยวขอไปฟิตหุ่นแบบนี้ก่อนได้ไหม
แล้วก็มาจัดรายการแบบนี้แล้วก็ใส่
อ่าใส่
ชุดชั้นในแบบนี้
ได้ได้แต่ว่ากว่าจะหุ่นแบบนี้ต้องมีวินัยแบบหนุ่มไบเขาบอกมีวินัยมากเลยนะ
<laughs> พูดแล้วนะ ใช่ มีวินัยมาก ๆ จริง ๆ นะคะทุกคนค่ะ ดีงามเพราะฉะนั้นแล้วคอลเลกชันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดจริง ๆ ทุกคน แล้วก็นอกจากนี้จริงๆ อยากจะเล่าอีกพอดีไปดูใน Twitter มานะคะแล้วก็เห็นแฟน
ครับ
ๆ เขามีการเหมือนแบบว่า ตอนนี้น้องไบรท์คือเป็น ABC Family บนเส้นทางสายแฟชั่น คืออะไรหลาย ๆ คนอาจจะงง <laughs> ABC คือ A ก็คือ Adidas
อืม
B ก็คือ Burberry และ C ค่ะคือ Calvin Klein นั่นเอง หลายคนก็บอกว่าจะถึง Z ก็ไม่ติดนะ เอ๊ะตัว D ต่อไปเป็นตัว D จะเป็นแบรนด์อะไร ไม่รู้อันนี้เราก็แบบแฟนๆเขาก็น่ารักอะเนาะทุกคนค่ะ มีความ create ประมาณนึงเลยนะคะ ที่แบบโอ้โห มีการเป็นแบบ ABC Family ใดๆน่ารักมากเลยทีเดียว
นะ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปคอลเลกชันนี้ห้ามพลาดเลยนะ แล้วก็น้องไบรท์นี่ทำเอาโซเชียลก็คือแตกแตนมากๆจริงๆ แม่แบรนด์นี้ แม่ต้องมี
ได้
ได้ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเลยเรา
<laughs>
หล่อๆ เท่ๆกันไป เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปดีกว่าว่าเอ๊ะจะมีแฟชั่นเซตไหนที่ร้อนแรงกว่านี้อีกไหม จะทำให้พวกเราเนี่ยอกอีแป้นจะแตกอีกไหมต้องรอติดตามค่ะ
Okay.